ที่ผมขอเป็นคลิปลวกๆก่อนนะสำหรับเอ่ออัปเดตวันนี้นะ คือกิจกรรมมาใหม่ก็จะมีโบนัสเหรียญปกติอ๋อโบนัสเหรียญเดี๋ยวขอบอกก่อนเผื่อใครไม่รู้นะ ไอตรง ฝึกฝนขั้นสูงมันคือตรงนี้ ฝึกการฝึกฝน มันคือตรงนี้ เอากดปิด คือมันคือไอตรงพวกอันนี้นะ หรือไม่ก็ ไอตรงเนี้ยแหละ ฝึกฝนขั้นพิเศษแต่ผมมองว่าน่าเป็นพวกนั้นมากกว่าเพราะว่า โอเคแป๊บนึง ราชาแป๊บนึง เศษกูดองมึงเท่านี้แหละ เดี๋ยวเตรียมเตรียมได้เลย เตรียมได้เลย โอเคผมก็เดี๋ยวขอบอกก่อนนะ เอ่อสำหรับการอัปเดตนี้นะครับก็จะมี อย่าลืมไปล็อกอินต่อเนื่องกันทั้งหมดก็ประมาณสิบเจ็ดวันก็จะได้นี่มาก็เราก็จะได้น่าจะได้เปิดไอ้นี่ได้เต็มที่แล้วแหละคือเราจะน่าจะได้เนี่ยการันตีหนึ่งอันหนึ่งแผ่น ซึ่งช่วงนี้ก็อย่าลืมล็อกอินกันเข้ามานะแล้วก็ที่เราอัปเดตสำคัญคืออัปเดตระบบ rune ซึ่งไอ้ระบบ rune เนี่ย คุณเห็นตรงนี้ไหม เดี๋ยวโอเคเปิดใช้งานแป๊บ ที่เปิดใช้งานได้ผมมีตามานะ เนี่ยพัฒนามันต้องมีตานี่อยู่ถึงเปิดใช้งานได้แล้วก็นี่จะเป็นสายอย่างเนี้ยรูปสายอาวุธเนี่ยคือฝั่งฮีโร่ส่วนเนี่ยคือฝั่งปีศาจ นี่คือสายต่อสู้นี่คือสายพลังและนี่คือสายเทคนิค ซึ่งผมจะเน้นเป็นสายพลังผมจะเอาทัสึมากิแล้วเราต้องปลดล็อกไอ้พวกนั้นเนี่ยที่เหลือให้หมดเราถึงจะได้นี่มาหนึ่งเวลโอเคนะ โอเค แล้วก็สำหรับไอ้นี่นะครับวิธีการหาเราจะหาได้จากกดไปตรงนี้สำรวจ แล้วก็กดไปตรงที่ ฝึกฝนแดนมายา ก็นี่อาจจะล่วงเลยนะ แล้วก็เอออย่าลืมมาตรงนี้ด้วยครับไอหินสีลุงนี่ผมไม่รู้เอาไว้ทำอะไรแต่ว่าก็ละอย่าลืมทำ จะ reset ทุกวันจันทร์และวันพฤหัสนะครับได้สิบ ต้องเคลียร์ให้ได้ดาวพวกนี้คะแนนอ่ะ ก็มันน่าจะดีได้แหละเออบวกได้ด้วย สุดๆได้สองครั้งนะโอเค ก็ไอ้ดันนี้นะครับมันจะน่าจะได้ทาสู้ผมไม่แน่ใจในข้อมูลคือผมไม่ได้ไป search ข้อมูลมาแต่ที่ผมเล่นนะมันจะให้เริ่มต้นมาก่อนสิบแล้วก็ส่วนมันจะเพิ่มยังไงผมไม่รู้ <laughs> เออ ก็สำหรับอัปเดตนี้แบบโคตรมหาข้าวข้าวมหาฟวดเอ้ยไม่ใช่ลวกๆก็จะเป็นประมาณนี้นะครับ แล้วก็อย่าลืมเดี๋ยวถ้าซื้อมากี่ร่างสองก็จะเข้ามาแล้วก็อย่าลืมซื้อตัวดำลองไว้ด้วยนะผมดองไว้เท่านี้ละ อ่ะเฮ้ย ไม่ขึ้นว่ะโอเคเท่านี้นะครับเดี๋ยวก็ใช้เฟซซื้อแล้วก็จะได้ครบๆไป ก็ขอบคุณที่รับชมครับบายครับ